สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม Resident Evil ภาคมั่วนะครับ เป็นตอนที่สี่แล้วนะครับ ก็ ตอนที่แล้วเนี่ยเราได้เทปมาใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด จะเป็นเทปอันนี้นี่ Happy Birthday เขาบอกว่า เขาบอกว่าเจอเทปแล้วต้องดูไปเดี๋ยวเราไปดูเทปกันนะฮะทุกคน อุ้ยอยากได้ อยากได้แมกนัมเอาจริงแต่ว่า ผมว่ามันใช้เยอะไปอ่ะตั้งตั้งแบบเก้า anti coil ผมแบบมีน้อยเอ้ยแป๊บนึงขอเก็บแบบ lockpick ก่อน มี lockpick ยังไม่ได้เก็บ เก็บให้หมดเลยครับ ลูกซอง กระสุนน่าจะจัดของหน่อยนะ โอเคเลื่อนจัดของหน่อย อุ้ยเลื่อนไม่ไป เลื่อน เลื่อนโอเค เรียบร้อย โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูเทปกันเนาะ ว่าเกี่ยวกับใครนะครับ หน้าเทปเนี่ยเขียนบอกไว้ว่า Happy Birthday ประมาณนั้นนะ อ่าผู้บันทึก Clancy Jarvis Happy Birthday มันคืออ่าปริศนาโง่ๆใช่ไหม
My friend.
เนี่ย เพื่อน
A one
มึงโชคดีมาก เลยนะเนี่ยรู้หรือเปล่า
lucky son of a bitch. You know, I, I actually envy you.
คุณรู้หรือเปล่า Envy นี่แปลว่าอะไรวะ
What?
อะไร
You don't believe me?
มึงไม่เชื่อกูเหรอ
This toy? Well, you can't fake this.
เอ้ยสนุก นะ ฉันไม่เคยโกหกหรอก
It has taken me weeks
นี่ เป็น
to finish this, and it is finally ready.
อ่าเป็นเกมใหม่ที่เพิ่งเสร็จในอาทิตย์นี้
And it's all for you.
ทุกอย่างเนี่ยเพื่อมึงเลยนะ
Oh,
มานี่เร็วมานี่เร็ว
now?
มึงไม่ชอบ หรอ
Don't be like that. It's gonna be fun.
มาเดี๋ยวเราไปสนุกกัน
Just you wait.
อ่าฮะ อย่ารอช้าเฉยให้เรามาสนุกเฉยขอบคุณนะ ผมว่าอีลูคัสมันต้องโอ้ยผมว่าอีลูคัสมันต้อง เล่นอะไรแปลกๆแน่ๆเลยครับทุกคน ห้องมืดเฮ้ยหยิบเทียนได้ candle ขอบคุณครับคุณตัวตลกขอบคุณแม่ครับ ได้เทียนมา เอ่อมันคือเกมอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวขอเดินก่อน ขอเดินมั่วๆแบบดูก่อนนะครับอุ้ย มีแก๊สตรงนั้นน่าจะแก๊สรั่วหรือเปล่า มืดจัดๆนะครับทุกคน ประตูเปิดไม่ได้ Thank you Thank you อุ้ยเรียบร้อย นะ เขียนบอกไว้ว่า Happy Birthday
I was told in the game I'd really like to make it out of this room alive
นี่มึงได้ยินหรือ เปล่า ถ้ามึงอยากจะออกจากห้องนี้ เนี่ยแล้วก็ไม่ตายเนี่
and not die a horrible, painful death.
ย
I know, it's a temp title. Take a candle, light it, and put it on the cake.
ก็คือจุด ไฟ แล้วก็วางไว้บนเค้ก
And remember to smile, this party is for you.
จุดเทียนนี่แหละเนาะ
<laughs>
อืม ฉันแบบอยากจะจดจำรอย ยิ้มของเองจริงๆเลย
Fuck you!
โชคดีนะ แบบเคนซี่ก็ด่านะครับ fuck you fuck you ไม่พอหรอกกับอีลูคัสเนี่ยต้อง fuck you bitch แหมหมั่นเคี้ยว มีของให้ใส่ด้วยคุณตัวตลก ห้องน้ำ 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 ห้องน้ำมีขี้ โอเค ห้องน้ำมีขี้แหละ ชัวร์ เละจัด ปล่อยออกไป แม่งล็อกไว้จริงเนี่ยครับ ออกไปไม่ได้ ห้องนี่คือมืดจัด เตาแก๊สนี่คือน่าจะเปิดได้นะ อ่ะไหนลองเปิดดู อุ้ย เปิดได้จริงด้วยครับทุกคน ใช้เทียนน่าจะอย่างนี้นะ เพราะว่าเราต้องไปจุดเค้ก แต่ว่าห้องนี้ผ่านไปไม่ได้แบบชัวร์ๆมีตรงไหนไปได้บ้าง ตรงนี้เฮีย ตรงนั้นมีวาล์วน้ำอยู่ อาจจะเอาไปปิดได้ ตรงนี้มี ผมว่าตรงนี้มันต้องเกี่ยวข้องอะไรแน่ๆนะครับ มันคงจะไม่เป็นฉาก แต่ตรงนี้มีแก๊สรั่วอยู่หรือเปล่าวะ แก๊สหรือเปล่าไม่รู้นะครับ มั่ว มั่วไปงั้นแหละ ตรงนี้มีเชือกพันไว้อยู่ เอาไฟลนได้หรือเปล่า อ่า ได้ easy ไม่ยาก ลูกโป่งนี่มันอะไรวะเนี่ย ลูกโป่ง ตรงนี้หยิบได้เหรอ หยิบไหม ขอบคุณครับ หยิบได้ก็โอเค happy เกี่ยวนะ happy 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 แล้วมันยังไงน้อง happy อืม เดินวนห้องอื่นดู ห้องขี้ ไอ้ห้องขี้กดได้นี่หว่า ทำไมตอนแรกมันกดไม่ได้วะ อุ้ย โอ้เยิ้มเลยพระเจ้า ขี้เยิ้มเลย แล้ว อู้นี่คือให้แบบล้วงลงไปหรือเปล่าวะเนี่ย จริงปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย คุยกันก่อนน้อง ให้ลงจริงเหรอ โอเค มันก็ต้องทำอ่ะนะ โอ้โห แล้วมีกล้อง telescope อยู่ในตรงนี้ ในโถส้วม <laughs> ขี้ทะลักเลยนะครับ โอ้ my god ไหนขอดูหน่อยสิ ขอเอามาส่องหน่อย โอเค มืด <laughs> ส่องไม่ได้นะครับ มืดจัด อืม ตรงนี้มีน้ำอยู่ มันจะแบบล้างได้หรือเปล่า แบบสมมุติว่าล้าง ล้างได้ปะเนี่ย มามอง อย่างนี้ มันเอาใส่มือได้ปะ ใส่มือ ไม่ได้นะครับ หรือว่าถือไว้อย่างนี้ แล้วก็เดิน จะได้ปะ แบบน้ำตกลงมา เอ้า game sense นะครับ เกม game sense ล้วนๆ Happy fucking birthday ไอจุกนี้ดึงได้นะครับ Winding key ดึงได้แต่ว่า ตรงนี้มันเป็นน่าจะ ไวน์หรือเปล่า เป็นถังอะไรวะ แต่ถังอย่างนี้น่าจะเป็นไวน์ ไอตรงนี้มีปริศนาอยู่ telescope เนี่ยใช้ทำอะไร ใช้ มีลูกโป่ง บอลลูน หรือว่ามันเอาไฟลนได้เหมือนกันแต่ว่า เนี่ยลองจุดไฟใส่เทียนแล้วก็เอาลนดูดิ แล้วก็เอาไปลนลูกโป่งได้ไหม ไม่ได้ครับ โอเค อ่ะตรงนี้ใช้ทำอะไรอ่ะกดดูให้เลือกของ เทียน ไม่ใช่หรอ อ่า telescope ก็ไม่ใช่ แล้วลูกโป่งไง โอ้โหใช่ครับทุกคน อยู่อย่างนั้นน่ะเฮ้ย โอ้ย เต็มเต็มเลยเน้นๆตะปู โอ้โหแล้วมันแทงตรงพุงไปเนี่ย เฮ้ยคันซี่เข้มแข็งเก่งมาก อุ้ยทนได้ไงวะเนี่ย ได้ ปากกาใช่ไหมมันคือปากกา น่าน่าจะปากกานะครับ ปากกาอะไรก็ไม่รู้ ผมละงงเลย ตรงนี้ มันเฉยๆแล้วไหม ไม่แต่กล้อง telescope เนี่ยใช้มองถูกไหม มองแล้วถ้าเราใช้แบบถือมองไปเลยมันอาจจะเจอบางอย่างก็ได้นะ แบบสิ่งที่เราไม่รู้ไง อุ้ย นะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่าฮะโอเคโอเค โอเคโอเครู้แล้วรู้แล้วใช้ทำอะไร อันนี้คือรูปอะไรไม่รู้นะครับคนโดนแขวน คนโดนแขวน คนโดนแขวนนกแล้วก็ คนโดนแขวนนกแล้วก็เอ่อเด็กทารกใช่ไหม คนโดนแขวนนกแล้วก็เด็กทารก คนโดนแขวน แล้วก็นก นกแล้วก็เด็กทารก เด็กน้อยให้เด็กน้อยอย่างนี้ เอาแล้วผิดเหรอ แขวน เอาก็ถูกแล้วนี่หว่า อะไรครับเนี่ย ได้ อะไรไม่รู้นะครับ ได้อันนี้มา ใช้ทำอะไรวะเนี่ย Happy fucking birthday อันนี้คือถอดได้ใช่ไหม Wiring key งั้นถอดมา ถอดได้ก็ถอด โอเค wiring key แล้วเอ้า แล้ว Y Y จริงด้วยครับทุกคน เพราะว่าส่วนใหญ่ถังแบบนี้จะเป็น Y ถัง Y Y แม่งหก แล้วตรงนี้มีโพโตแก๊สโหน่ากลัวละ ตัวตลกตรงนี้มีของให้ใส่ใช่ปะ ใส่ได้ไหม นี่ไข่ลาม แล้วยังไง เหมือนจะต้องใส่อีกหรือเปล่า อันนี้หรอ ก็ไม่ใช่ ตุ๊กตา ก็ไม่พอดี เทียน ก็ไม่ใช่ เทเลสโคปก็ไม่ใช่เหมือนกัน เอ ไม่มีน้ำทำไมแปลกๆวะ ทำไมบอกว่าไม่ไม่มีน้ำวะ มันต้องมีสาเหตุดิ มันไม่ใช่แบบจะไม่มีน้ำแบบเฉยๆถูกปะ แล้วตรงนี้มันก็รั่วเรื่อยๆเนี่ยน่ากลัว โอ้ my god ปักเลยก็ไม่ได้ อยากปักเลยอ่ะ อันนี้ ไม่สิ อันนี้เนี่ยใช้ทำอะไร ตุ๊กตาที่มันจับยากเหรอ แล้วแล้วแล้วทำไมจับยากแล้วแล้วมันทำไม อืม อุ้ย มีที่ล็อกไว้อยู่ ต้องการ password ต้องการรหัสผ่าน อุ้ย จะตายไปเนี่ย เครนซี่ จุดเทียนไว้ก่อนแล้วกัน จุดเทียนกลางสายฝน เปิดบ่ได้ ขอบคุณนะครับ อันนี้ก็ไม่เกี่ยว ไม่เห็นมีอะไรให้เก็บเลย แล้วตรงนี้ ก็ไม่เกี่ยว ตรงนั้นก็ไม่เปิด พระเจ้า แล้วถ้าเผาอะเอ้าโธ่มั่วล้วนๆ ไม่มีอะไรผสมเลยจริงๆ คนคนนี้ dummy finger ได้นิ้วมือหุ่นมาชัดเลย คือเองมือไม่ครบอะ ใส่เข้าไปครับ แน่ได้ว่ะ แล้ว มันยังใส่ได้อีก ลูกไลท์เหมือนจับอะไรอยู่ใช่ไหม น่าน่าจะใช่นะผมว่าใช่แล้วแหละอ่าโอเค เรียนทำไมมันค้างๆวะเนี่ย เอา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  มันเกิดมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมึงจะทำอะไรมึงจะทำอะไร โอ้ยโอ้ยหืมหืม โอ้ยหืม โอ้โหโคตร loser ว่ะ what the fuck โหไอตุ๊กตาเวน เช็ค ยู อาร์ ไม่อยากเช็คเลยครับ loser ไอผู้แพ้ ผมว่า ผมว่ามันคือรหัส ผมว่ามันคือรหัสแบบชัวร์ ชัวร์รหัสห้องนี้ชัวร์ มีไหมมีไหมมีตัว L ปะล่ะ มีตัว L ปะล่ะแค่นี้แหละมีเรียบร้อย L O S E R loser S E R ผมว่าใช่ชัวร์เว้ยถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ก็คือมันไม่ใช่นั่นแหละ แต่ว่ามีแค่ห้องเดียวที่ใช้ได้อะ โอเค เอ้ย โอเคโอเคแจม ถั่วต้มครับ ได้ได้วาวมานะครับวาวขันวาวขันมือ ขอบคุณนะครับ ไปเลยจ้า เคลซี่บ๊ายบาย เว้ย ต้องห้องนี้ชัวร์แล้วก็นี่ใส่วาวเป็นไงสมองไหล อึ๊บอืมเคลซี่เองนี่แบบโดนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โดนน่ากลัว แค่นี้ก็น่าจะไม่มีน้ำแล้ว แล้วก็เอาเทียน จุดเทียนหน่อยครับ เอ้ามึงมืดให้กูด้วยขอบคุณครับ จิ้มลงไปครับ ไม่เป็นไรหรอกเคนซี่ ไม่ไม่เป็นไรหรอกแล้วเสียงอะไรเนี่ย เสียงอะไรวะ เอามันไอ้ชี่นี่แม่งเล่นเหลี่ยมไอ้ลูคัสไอเวน เอาแล้วไฟลุกเลยทีนี้ เอาเคนซี่หนีดิเอาน้องวิ่งอ๋อ เอาทำไมเราไม่วิ่งอ่ะเคนซี่ วิ่งเหอะ น้ำน้ำน้ำเปิดเปิดเร็วเปิดเร็วเอาหลุดอีกดวงสวยเกิน แล้วทำไมตันอย่างนี้อ่ะ กูว่าไม่รอด ว่ามึงไม่รอดแล้วเคนซี่ ว่ามึงมึงไม่รอดแล้วพูดจริง เรียบร้อย เรียบร้อยจาวิทเคนซี่นะครับทุกคน ตาย โอ้โห มึงก็ตลกเนาะไอเลว
Happy birthday!
สุขสันต์วันเกิด แม่งเลวจัด เลวจัดจัดไอหมอนี่ เลวแบบเลวแบบ เลวแบบเลวเลย